สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Touring ประจำตัวของผม GS 850 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรลลี่นะครับ ผมทำอะไรไปจากเดิมบ้างก็จะมี ติดไฟ นี่นะไฟ แล้วก็ตัว กัน โช้ค กันฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด กันหิน เพราะว่าเวลาเราขับรถแต่หินอาจจะโดนไฟหน้าเราได้ อันนี้ผมจะมา อธิบายว่า GS มันทำไมต้องมี ตัวเหยียบ เพิ่ม มาดูครับตัวเหยียบเพิ่มตัวไหนตัวนี้ เหตุผลเพราะว่า เวลา GS ขับไป ความร้อนขึ้นตรงนี้ เราจะเหยียบตรงนี้ใช่ไหมครับความร้อนมันจะดีมันนี้ มันทำให้เรา ร้อนเวลาขี่มันก็ไม่ค่อยร้อนมาก แต่ถ้าเวลาจอดติดไฟแดงมันจะมีปัญหา เราก็ต้องมา ขี่เวลาพักเท้านี้ แล้วก็ข้อดีของ GS นะครับ ข้อดีของมันก็คือ 1 มันมี Quick Shifter ตัวนี้ก็คือ 3 มันจะทำให้เรา ไม่เมื่อยมือมาก เพราะว่าเราไม่ต้องกำคลัตช์ตัวนี้ครับ เราสามารถใส่เกียร์ได้เลยแล้วก็เวลาขึ้นเขา หรือว่าเข้าป่ามันก็จะทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น อันนี้ผมลองไปเทสมาแล้วครับที่ถนนลอยฟ้าที่น่าน ตอนฝนตกด้วยผม ขึ้นเขา การลงเขาก็ไม่ต้องใช้ คลัตช์ มันทำให้รถผม ไม่เสียกำลังมากคือตบขึ้นตบลงได้เลย ไม่ต้องเสียจังหวะเพราะว่าถ้าเสียจังหวะปุ๊บมันอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะว่า1ฝนตกมันลื่น2มันเป็นเขาที่สูงชันมาก อันนี้คือสำคัญเรื่องสำคัญ อีกอย่างนึงก็คือ GS Rally ตัวเนี้ย ความเร็ว ผมเคยทำ top speed ได้170กว่าตอนนั้นมีสัมภาระด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเลือก รถ Touring ผมขอแนะนำให้ GS มันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าเวลาการขับขี่หรือว่า performance มัน ได้ดีมากสมกับเป็น BMW จริงๆฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม